สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์แล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งปีแรกเริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง ให้ไพ่เล่าเรื่องบอกไปเรื่อยๆว่าในช่วงแต่ละเดือนของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นมาดามขอออกตัวก่อนนะคะว่ามาดามไปผ่ามือมาเป็นนิ้วล็อกนะคะ ผ่าตรงโคนนิ้วหัวแม่มือ มันก็เลยอาจที่จะสับไพ่หรือหยิบไพ่ค่อนข้างลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือน ในช่วงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกได้ ราชาถ้วย ราชาถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์นะ เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ในด้านใดๆก็ตาม ในใครต้องการเรื่องความรักก็ได้เรื่องความรัก ใครต้องการการมีเสน่ห์ในเรื่องการทำงาน ก็บอกได้เลยว่าการทำงานของคุณค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น เพียงแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีแรกนี่อาจต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยความสำเร็จสักนิดหนึ่ง มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเข้ามา แต่ว่ารอเวลาอีกหน่อยนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไพ่ใบต่อมาได้ อัศวินถ้วย โอ้ ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะ สำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งปีแรก ความรักค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว จะมีความรักใครที่โสดก็จะมีรักใหม่เข้ามา ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังการมีเสน่ห์ของคุณสักนิดนึง เพราะความรักค่อนข้างโดดเด่น แต่ถ้าไพ่ใบนี้มามองถึงเรื่องการงาน กระตือรือร้นเรื่องการทำงานสักนิดนึงสำหรับชาวราศีสิงห์ เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะ อาจจะได้รับโอกาสดีๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเสน่หา คำว่าความรักหรือว่ามีเอ่อหรือว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ เราเอาเสน่ห์มาบริหารเกี่ยวกับเรื่องการงานดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นอัศวินถ้วยถึงบอกว่าให้คุณมีความกระตือรือร้นสักนิดนึง ดูจะทำอะไรดูจะเฉยๆไปสักหน่อยนะ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณ คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ เป็นไพ่หกถ้วย บอกได้เลยนะสามใบติดกันแล้วนะเป็นไพ่ถ้วยทั้งนั้นเลยไพ่ถ้วยเนี่ยโดดเด่นโดดเด่นมากสุดคือเรื่องความรักเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งปีแรกบอกได้เลยว่าคุณจะโสดหรือคุณจะไม่โสดก็ตามคุณโดดเด่นเรื่องความรักค่อนข้างมากเลยทีเดียวไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่า คุณโดดเด่นเรื่องความรักเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่กำลังแบกรับภาระอะไรที่หนักอึ้งอยู่ก็ตาม ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณจะมีคนยื่นมือเข้าช่วยคุณโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคนที่มีศักยภาพเหนือคุณมันจะเป็นจังหวะที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณแต่เป็นคนที่แก่กว่านะถ้าคุณเลือกคนที่แก่กว่าเขาจะมาช่วยเหลือมา support ชีวิตคุณมาช่วยแบ่งแบ่งเบาแบกรับภาระที่คุณกำลังแบกรับอย่างหนักอึ้งเนี่ย แบ่งเบาคุณลงไปห้าไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าเขาอาจจะมีความคิด หรือมีความคิดความอ่านที่ดูจะขัดแย้งกับคุณไม่ค่อยลงรอยกันคุณอาจจะคิดซ้ายเขาอาจจะคิดไปทางขวาแต่ความคิดขัดแย้งของเขาและคุณเนี่ยสามารถที่จะเอามารวมกันแล้วทำให้เป็นไอเดียดีๆขึ้นมาได้ถ้าเกิดมีเสียงเด็กรบกวนต้องขออภัยด้วย โรงเรียนหยุดวันหยุดเด็กตีกันอยู่ข้างล่างนะคะแล้วเสียงมันขึ้นมาถึงข้างบนได้โดยเฉพาะหลานสาวสองขวบกรี๊ดเก่งมาก เอ่อในที่นี้อ่ะดูต่อดูต่อไพ่บอกถึงเรียกว่าในช่วงของเดือนต้องบอกนะว่าช่วงเดือนมกรากุมภา ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support คุณถึงแม้ชีวิตของคุณจะมีเรื่องวุ่นวาย ว้าวุ่นต่างๆเข้ามาต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งด้วยว่า เอ่อ คุณอย่าเครียดหรือคุณอย่าไปแบกรับภาระของผู้อื่น ให้แบกรับแค่เพียงภาระของตัวเองก็เอาให้รอดก่อนถ้าคุณไปเอาภาระของผู้อื่นมาแบกรับด้วยมันอาจที่จะทำให้คุณอ่ะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นและที่สำคัญมันเป็นช่วงจังหวะของการมีเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ดังนั้นการมีเสน่ห์เนี่ยมันหมายถึงการไปดึงดูดเอาคนต่างๆเข้ามาอย่างเช่นว่าคนโสดก็มีเข้ามาคนโสดไม่สนิทก็มีเข้ามาคนที่ แอบแอบโสดก็จะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นโสดไม่สนิทคืออาจจะกำลังมีปัญหากับครอบครัวกำลังจะเลิกกันแบบคาราคาซังอยู่แต่เลิกมันยังเลิกไม่ขาดส่วนคนแอบแอบโสดคือมีคู่อยู่อะแต่แกล้งแอบโสดอะมันก็จะทำให้คุณอะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วทีนี้ในช่วงของเอ่อเดือน มีนานะคะมีนาเมษาชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินสักนิดนึงการเงินไม่ค่อยดีชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ไม่ค่อยดีแต่ก็ยังจะต้อง ยังต้องแบกรับภาระ ภายในครอบครัวอยู่นะคะ หกดาบหกดาบบอกถึงการที่เรียกว่า ต้องออก ต้องออกสู่สังคมข้างนอกแล้วล่ะอย่าอยู่นิ่งๆกับที่ ทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรที่มัน เอ่อสุ่มเสี่ยงหรืออย่าทำอะไรที่มันไม่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมานะมันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเราอาจที่จะต้องมีการโยกย้ายหรืออพยพย้ายถิ่นฐานไปจากการที่เรียกว่าหนีปัญหาต่างๆหรือเป็นช่วงของการที่กำลังจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมีเกณฑ์ของการที่จะต้องหนีปัญหานะคะในช่วงของเดือนมีนานะในช่วงเดือนมีนาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบไหนปุบปับกระทันหันเพราะมันเป็น Tower อย่างที่คุณไม่คาดคิดคุณไม่ได้ตั้งใจมันจึงจำเป็นที่คุณจะต้องอพยพไปก่อนหนีปัญหาไปก่อนไปตั้งหลักเอาไปตั้งหลักเอาดาบหน้าแล้วดูว่าใบต่อมาบอกว่าอะไร ใบต่อมาเขาบอกว่าจะมีคนช่วยเหลือคุณได้เกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนเมษาแต่ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องการเงินไม่ค่อยดีการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักจะส่งผลทำให้คุณน่ะทำอะไรที่มันผิดพลาดทำอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นหกดาบหมายถึงเรื่องการงานที่ทำงานแบบเสี่ยงๆทำงานที่สามารถทำให้ตัวคุณเดือดร้อนได้หรือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนเนี่ยคุณอาจที่จะ หลุดออกจากตำแหน่งจากการทำอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาไม่คงเส้นคงวาตุกติกนะคะหมกเม็ด เอ่อไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรมคุณอาจที่กำลังทำงานอยู่หลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากงานอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้แต่ในช่วงเดือนเมษาก็จะมีคนให้การช่วยเหลือคุณนะคะถ้าให้การช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะฉะนั้นคนที่จะให้การช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะในที่นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ย การงาน ดูน่าจะมีความมั่นคงแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนไม่มั่นคงทั้งๆที่ เรามีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ควรต้องรับเอาไว้ควรต้องทำนะคะอย่าไปเหลาะแหละอย่าไปโลเลอย่าไปแบบว่า เงินน้อยเกินไปอย่าเพิ่งไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าเพิ่งไปมองที่ผลประโยชน์ขอให้มีงานทำไว้ก่อนจะโอเคกว่า ราชาดาบติดอยู่กับสองเหรียญสองเหรียญคุณมองว่างานค่อนข้างหนักงานค่อนข้างเหนื่อยงานต้องตัดสินใจเยอะงานที่ต้องแบกรับภาระต่างๆอยู่ที่ตัวคุณเยอะแต่ รายได้ผลประโยชน์ได้เพียงนิดเดียวเองคุณจะไปคิดแบบนี้มันก็เลยจะทำให้ในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเขาบอกเป็นเงินหมุนน่ะการเงินไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของ พฤษภามิถุนา เริ่มที่จะดีขึ้นพฤษภามิถุนายังคงของความมีเสน่ห์อยู่นะต้องบอกนะยังคงความมีเสน่ห์อยู่เสน่ห์ในที่นี้มันจะเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องโอ้โหมาเข้าได้เก้าถ้วย เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บอกเลยนะ หนีไม่พ้นแน่ๆเรื่องความรักในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ย ความรักมาเต็มที่ละตั้งแต่ต้นปีมาเลย แล้วมันจะมาดีจริงๆเนี่ย มันจะมาดีจริงๆ เพราะอันนี้เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์ มีความสุขนะคะ มีความสุขในที่นี้จะเจอคนหรือตัวเราเองเนี่ยอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามา มันเป็นจังหวะที่เริ่มมีเสน่ห์ เริ่มมีความมั่นคง แม้กระทั่งการทำงาน คำว่าไพ่มีเสน่ห์เนี่ย แม้ถ้าเรามาเทียบถึงเรื่องการทำงาน การทำงานของคุณจะเริ่มฟื้นตัวเริ่มดีขึ้น มี backup ที่ดี มีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง ทำให้คุณเนี่ยนั่งเฉยๆ ก็สามารถมีเงินไหลมาไหลเข้ามาได้ จากการที่เราเราลงมือทำไปก่อนแล้ว ตอนนี้มันก็จะเหมือนงานเนี่ยเดินเข้ามาหาเราเอง เงินมันก็เดินเข้ามาหาเราเอง จากการมีเสน่ห์ของตัวเราที่ทำให้คนเขาเข้ามาในชีวิตเราหรือลูกค้าที่เข้ามาติดต่อธุรกิจทำการงานกับคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกสนใจในตัวคุณ ไม่ไปจากคุณง่ายๆ คุณจะทำงานธุรกิจด้านใดก็ทาก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระใดๆก็ตาม เรียกว่านั่งอยู่เฉยๆ ก็จะมีรายได้เข้ามาหาตัวคุณเอง เป็นการที่ มีเป็นช่วงของเงินผ่านมือตลอดเวลา รายได้จะเริ่มต้นดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะเริ่มต้นดีในช่วงปลายๆนะคะ ปลายๆของครึ่งปีแรกก็คือเดือนพฤษภามิถุนาเริ่มมีรายได้ที่ดีๆเข้ามา เริ่มมี backup มีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ Chariot บอกถึงการที่เรียกว่าใครที่ทำงานที่เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น ก็จะได้เงินดี ก็จะมีความมั่นคงนะคะ ก็จะมีความมั่นคง คนให้การช่วยเหลือ คนให้ให้ความเชื่อถือ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการที่ต้องออกไปพบปะเจอเจอผู้คนข้างนอก ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางต่างๆ บอกได้เลยว่าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ มีโอกาสที่จะ <coughs> ได้รับรายได้อยู่ตลอดเวลา แต่ต้องบอกก่อนว่า Chariot บอกถึงความกระตือรือร้น ถ้าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์รักความสบายไม่กระตือรือร้น บอกได้เลยว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จนะ มันจะกลายเป็นสองเหรียญทันทีนะคะ สาม สามถ้วย สามถ้วยเขาบอกว่า คุณอาจจะทำอะไร ไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นสามคนขึ้นไป ตัวคุณเพื่อนคุณอีกสองคนก็ได้ แต่เป็นการลงทุนร่วมหุ้น ถึงแม้จะเป็นการทำแบบอาจจะเจอปัญหามั่ง อาจจะเจออุปสรรคต่างๆมั่ง คุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ อาจจะมีความรู้สึกโลเลกันละ ไม่ทำดีกว่ามั้งทำแล้วมันไม่ค่อยโอเค หรือมีความคิดที่ขัดแย้งกันบ้าง แต่ในที่สุดนะคะ ในที่สุดในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา มันจะประสบความสำเร็จ มันจะมีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวัง หรือสิ่งที่คุณลงมือทำ จะประสบความสำเร็จและได้ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนา ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสุดท้ายบอกถึงการที่ว่า Wheel of Fortune ถ้าคุณทำธุรกิจอะไรก็ตาม มันจะมีมีเกณฑ์ของการที่เติบโตขยับขยายธุรกิจ มีโอกาสที่จะขยายสาขา ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านแฟรนไชส์สาขาคุณจะขยายเพิ่มขึ้น ถ้าใครทำงานที่อาจจะลงลงมือทำจากธุรกิจเล็กๆ บอกได้เลยว่าธุรกิจของคุณอาจจะมีคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้น ใครทำงานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนจะมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามามากมายนะคะ ส่วนถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านใดๆก็ตาม เขาบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคุณเพียงแต่ว่า Wheel of Fortune เนี่ยเขาเตือนไว้ว่าทำอะไรก็ตาม อย่าออกนอกลู่นอกทางทำอะไรก็ตาม ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำรายรับรายจ่ายหรือผลประโยชน์ที่คุณได้มาได้มาจากไหน ถ้าคุณสามารถตอบได้คุณจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ หรือความผิดต่างๆได้ แต่ถ้าคุณไม่สามารถตอบได้ระมัดระวังว่ามันจะมีเกณฑ์มีเรื่องราวเกิดขึ้นได้นะคะ แต่มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรก คือเดือนพฤษภามิถุนารายได้เริ่มดีเข้ามามีความสุขนะคะแฮปปี้กับสิ่งที่จะสิ่งที่ทำสิ่งที่รอคอยปัญหาต่างๆสามารถคลี่คลายได้ด้วยตัวของคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตหรือมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนโตงบบานปลายได้จากการที่เรียกว่าไม่คิดไม่คำนวณนะเพราะฉะนั้นเรามาดูถึงเรื่องการเงินกันก่อนการเงินในที่นี้เขาบอกว่าในช่วง ครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาคุณอาจจะได้รับเงินโดยเสน่หานะคะโดยเสน่หาในที่นี้ก็อาจจะมีคนรักใคร่ เอ่อ ชอบพอเราหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นคนที่รักเราชอบเรานะคะอาจที่จะให้เราโดยเสน่หาช่วยเหลือเราเพราะเขารู้สึกว่าเราเนี่ยแบกรับภาระแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะเหลือเกินแต่การที่ให้เราหรือช่วยเหลือเราเนี่ยบางครั้งเขาก็อาจจะมีการบางคนเนี่ยที่เขาให้การช่วยเหลือเราเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่เขาอาจจะมีการขัดแย้งกับครอบครัวไปบ้างแต่ก็สามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยดีแต่ในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยคุณอาจจะขาดการช่วยเหลือละคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อยู่ที่เดิมไม่ได้ละหรืออยู่กับที่ไม่ได้ละต้องออกไปสู่สังคมข้างนอกออกไปทำ ออกไปทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเพื่อที่จะหารายได้เสริมขึ้นมาแต่ในที่นี้เขาบอกว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม มันอาจจะส่งผลทำให้คุณหลุดออกจากงานก็ได้หรือคุณอาจจะต้องอพยพตัวเองไปหลบอยู่ที่อื่นก่อนก็ได้ถ้าใครทำอะไรที่มันเป็นสีเทาๆสีดำๆต้องระมัดระวังนะในช่วงเดือนมีนาเมษามันจะมีปัญหาเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเอ่ เดือนมีนาเมษาของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก็คือรายรับรายจ่ายต่างๆที่บางทีรายรับไม่พอกับค่าใช้จ่ายมันเป็นช่วงเงินหมุนแต่มันจะมาเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนาทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางอุปสรรคต่างๆกับ เอ่อการทำงานของคุณมันเริ่มคลี่คลายไปมี backup ที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆเริ่มมีรายได้ดีเริ่มเริ่มมีรายได้ที่ดีเข้ามามีเงินผ่านมือตลอดเวลามีความสุขกับการที่จะทำงานมีความสุขกับการที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่สามารถแก้ไขได้และสามารถทำให้มีรายรับรายจ่ายใช้จ่ายหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจะจัดว่าไม่ดีก็ไม่เชิงเลยทีเดียวมันเหมือนลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ช่วงสองเดือนแรกดีพอช่วงช่วงสองเดือนกลางๆคือช่วงมีนาเมษาอาจจะไม่ค่อยดีชักหน้าไม่ถึงหลังแต่พอพฤษภามิถุนาปุ๊บเนี่ยมันดีแบบไม่คาดคิดดีแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานทำงานอะไรร่วมหุ้นกับเพื่อนนะคะมันมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาโดยเฉพาะจะไปดีสุดในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะทีนี้ถ้าจะมาถามถึงเรื่องความรักบอกเลยว่าตั้งแต่ทีแรกพูดแล้วว่าความรักสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คนโสดก็โดดเด่นคนมีคู่ก็โดดโดดเด่นเพราะฉะนั้นขอดูควบคู่กันไปเลยคนโสดเขาบอกว่าจะมีคนเข้ามาแต่ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยจะเจอคนที่ ถึงแม้จะเข้ามาแต่ว่าอาจจะเจอคนถ้าเกิดว่าเราไปชอบคนที่เด็กกว่าเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> มีภาวะหนี้สินต้องบอกว่ามีภาวะหนี้สินหรือมีอะไรที่จะต้องแบกรับอย่างหนักอึ้งแล้วให้เราเข้าไปช่วยแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเข้ามา ตัวคุณเองมีภาระหนี้สินหรือมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างสูงเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือ support ได้นะคะช่วยเหลือคุณได้แต่มันอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในวันข้างหน้าหรือใน ในช่วงระยะเวลาที่คบกันในช่วงจังหวะเดือนกุมภาต้องบอกในช่วงเดือนกุมภาอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องความรักอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ผลประโยชน์ต่างๆหรือเราอาจที่จะโอ๊ยภาระเยอะเกินไปหรือเปล่าให้เขาเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหรือถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่เด็กกว่าคุณก็จะมีความรู้สึกเอ้ยมาเอารัดเอาเปรียบเรามากเกินไปหรือเปล่าภาระนู่นนี่นั่นโยนมาให้เราหมดมันก็อาจจะส่งผลทำให้คุณน่ะมีการแตกหักเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนานะคะช่วงเดือนมีนาคาบเกี่ยวกับเดือนเมษาอาจจะแตกหักอาจจะเลิกลาเลิกลากันไปนะคะเพราะว่าแล้วก็อาจที่จะเป็นจังหวะของการที่เรียกว่าคุณยังไม่แน่ใจเลย คุณยังมีความรู้สึกว่าไม่ดีพอสำหรับคุณมันก็เลยเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะจะเจอความรักที่ดีจริงๆสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณต้องอดใจรอต้นปีเนี่ยมีคนเข้ามาอย่าไปสนใจ มุ่งมั่นเรื่องงานไปก่อน ความรักดีๆที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ยมันในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนา มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ขอเพียงแต่ว่าเราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย ความรักที่เข้ามาจะเข้ามาในลักษณะของการเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่แล้ว ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวัง ถ้าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องความรักทำให้เป็นรักซ้อน คุณจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวทะเลาะกันถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างได้ แล้วชีวิตของคุณอ่ะ มันก็เหมือนกับอะไรอ่ะ การเลิกลาหย่าร้างเพื่อไปมีอีกคนนึง อันนี้ผิดศีลข้อสาม พอผิดศีลข้อสามชีวิตมันจะจมดิ่ง มันจะ มันจะ เพราะเราผิดศีลข้อสาม เราไปทำร้ายความสุขของคนอื่น ชีวิตมันจะขาดความสุข แต่ความรักที่ดีมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโสดนะคะ คนที่โสดอยู่แล้ว หรือคนที่เลิกลาหย่าร้างไปนานแล้วเป็นโสดจริงๆ อันเนี้ยความรักดีๆจะมาในช่วงพฤษภามิถุนายนนะคะ ส่วนเอ่อสำหรับเรื่อง สุขภาพ สุขภาพสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยในช่วงของเดือนมกรากุมภาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอย่าเข้าไปใกล้กับคนที่เขามีกำลังมีปัญหาทะเลาะกันตีกันหรือว่าสมมติว่าเราเดินซื้อข้าวซื้อซื้อข้าวซื้อของอยู่เราเห็นพวกนักเรียนช่างมันตีกันวิ่งหนีมาหาทางหลบวิถีการตีกันของเขาได้ก็ดีเพราะคุณมีเกณฑ์ของการที่จะถูกลุกหลงนะคะอาจจะถูกลุกหลงได้ ระวังการเครียดนะคะอาจจะปวดหัวเป็นไมเกรนเครียดมากในช่วงของเดือนมกรากุมภาเนี่ยอาจจะมีเรื่องเครียดๆเกิดขึ้นส่วนเดือนมีนาเมษาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออกอุบัติเหตุนะคะขับรถขับลาต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าเร็วเกินไประวังเรื่องเอ่อเรื่องเลือดตกยางออกในที่นี้เขาบอกว่ามีวิธีแก้เคล็ดเลือดตกยางออกอย่างที่มาดามบอกเนี่ยมันอาจที่บางคนนะต้องบอกนะบางคนอาจจะเกี่ยวกับ ขาหักได้นะคะขาหักเอ่อข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือกระดูกแตกได้บางคนก็อาจที่จะตกจากบันไดจกตกจากที่สูงหรือบางคนก็อาจที่จะได้รับอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะได้เพราะฉะนั้นไปแก้เคล็ดสักนิดนึงไปทำบุญลงศพหรือไม่ก็ไปเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพหรือไม่ก็ไปเอ่อบริจาคเลือดเพื่อเป็นการที่ให้มีเรื่องเลือดตกยางออกหรือไม่ก็ไปตรวจสุขภาพการตรวจสุขภาพเขาเจาะเลือดเราไปสองเข็มโอ้ยปีนี้มาดามตรวจไปสองสี่สี่รอบ เจ็บมากๆแต่มันก็แบบ ถ้าเจอ พยาบาลเก่งอะนะมือเบาเราก็ไม่ค่อยเจ็บแต่ไอ้ล่าสุดเนี่ยคือพยาบาลมันเจาะผิดเส้นมันไม่ใช่เส้นที่เราเคยเจาะประจำอะเขียวช้ำอยู่เป็นแบบโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ไปเจาะซะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดด้วยดวงของมาดามเองมาดามดูไว้เอออะไรนะเสริมพลังบวกรับพลังบุญมั้งมันจะมีเกณฑ์ของเลือดตกยางออกแล้วจังหวะเลยมาดามได้ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพพอดีขนาดอย่างนั้นยังเอาไม่อยู่เลยยังต้องมีผ่ามือเสริมอีกอันหนึ่งด้วยเพราะงั้นเขาบอกว่าเดือนนี้มาดามต้องมีเรื่องเลือดตกยางออกอะหมดกันไปแล้วนะเดี๋ยวเดือนธันวาต้องผ่าตาอีกรอบนึงด้วยทีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินการเหินหน่อยนะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อส่วนส่วนช่วงเดือนพฤษภามิถุนานะคะพฤษภามิถุนาเนี่ยการเจ็บป่วยอะไรไม่ค่อยมีนะแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการขับรถขับลายวดยานพาหนะสักนิดนึงแต่มีเกณฑ์ของการที่จะอ้วนง่ายแต่สำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยฉันกินยังไงฉันก็ไม่อ้วน การที่กินแล้วไม่อ้วนให้ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ระวังการเป็นเอ่อ อะไรนะความดันนะคะความดันอาจจะมาจากการสาเหตุของการพักผ่อนไม่เพียงพอระวังความดันสูงหรือไม่บางคนก็เป็นความดันต่ำนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะลุกขึ้นมาหน้ามืดเวียนหัวตาลายบ้านหมุนเกิดขึ้นได้ในช่วงของครึ่งปีแรก ครึ่งปีแรกในเรื่องความดันนะจะเกิดขึ้นตลอดนะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังสักนิดนึงทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภในช่วง เดือนมกรากุมภาโชคลาภของชาวราศีสิงห์เป็นโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้าคือจะมีความรักดีๆเข้ามามีทั้งดีและไม่ดีนะในช่วงมกรากุมภานะคะแต่โชคลาภที่เกี่ยวกับลาภลอยยังมองไม่เห็นส่วนส่วนเรื่องเดือนช่วงเดือนมีนาเมษาอย่าไปเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีของชีวิตคุณเพราะฉะนั้นจะไม่มีไม่มีช่วงลาภลอยเข้ามาแน่นอนนะคะไม่มีเกณฑ์มีลาภลอยแล้วก็ ไม่มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือหรือใดๆทั้งสิ้นแต่ในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสมีลาภลอยแต่ในที่นี้เขาบอกว่า ลาภลอยที่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะมีวาสนามากหรือน้อยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาจะมีเกณฑ์ของการมีลาภลอยอาจจะได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ได้เป็นเป็นเงินก้อนโตนะ หรือบางคนก็อาจจะโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้าเจอคู่ดีๆเข้ามาหรือบางคนก็อาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานการงานได้เติบโตขยับขยายสาขามีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันหรือการงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เพราะฉะนั้นน่ะโชคลาภของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่มีเกณฑ์มีโชคลาภในช่วงส่งท้ายครึ่งปีหลังนะคะคือพฤษภามิถุนาเริ่มดีขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ช่วงต้นปีเลยทีเดียวมกรากุมภามีนาเมษามันเป็นอะไรที่ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำบุญเยอะๆหน่อยนะคะทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะชีวิตมันจะได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ใครสนใจอยากที่จะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครเอ่อ สนใจ ไม่ใช่ขออภัยค่ะ หรือสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ